สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เอด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้ามีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่เอค่ะ ซื้อรถกับทางพี่พิมพ์เป็นยังไงบ้างคะ
ประทับใจมากครับ รวดเร็วแล้วก็ตรงกับบริการ แล้วก็
โอ้ค่ะ
เอ่ออธิบายละเอียดแล้วก็ การแนะนำดีครับ ถูกใจทั้งภรรยาภรรยาถูกใจผมก็ถูกใจด้วยแล้วครับ
แสดงว่าภรรยาอนุญาตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวรถวันนี้กำลังจะส่งมอบให้กับพี่เอเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตรงตามที่ตกลงทุกอย่างเลยครับ
คันนี้ใช้ในกิจการด้วยไหมหรือว่าใช้
ใช้ก็วิ่งทั้งหาลูกค้าแล้วก็ทั้งพาครอบครัวท่องเที่ยวครับผม
ทำเกี่ยวกับอะไรคะพี่เอ
กรอบรูปครับผม
กรอบรูป
ครับ
มีเพจมีหน้าร้านมีช่องทางการติดต่อไหมคะ
ก็มีเพจครับชื่อร้านขออนุญาตบอกเลยแล้วกันก็
ได้ค่ะได้
เป็นกรอบรูป Gift at Frame นะครับแล้วก็มีเพจ Gift at Frame นะครับ แล้วก็คิดถึงกรอบรูปก็คิดถึง Gift at Frame นะครับผมประมาณนั้น
อยู่ที่ไหนคะพี่เอ
อยู่บางใหญ่นนทบุรีครับผม
ใกล้ๆนี้เอง
ใช่ครับ
แล้วคันนี้เป็นฟอร์ดคันแรกของทางพี่เอไหมคะ
เอ่อบอร์ดเป็นคันแรกครับผม
ทำไมถึงเลือกเป็นแบรนด์ฟอร์ดคะพี่เอ
ก็แอบมองมานานแล้ว แล้วก็สมรรถนะดีครับ แล้วก็รู้สึกเอ่อ ขับขี่แล้วรู้สึกมันช่วงล่างมันแน่น
แล้วการบริการการต้อนรับภายใน ฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามห้าเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ ตกลงภายในหกวันนะครับ ดีแค่
ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่เข้ามาใช่ไหมคะมาวันนี้เลย
ใช่ใช่ ใช่
อยากให้ทางพี่เอค่ะฝากถึงลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถกับทาง ฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะพี่
ก็ ถ้าอยากได้การบริการและการแนะนำที่ดีนะครับฟอร์ดทุกที่อาจจะมีแต่ที่นี่รวดเร็วแล้วก็เข้าใจง่ายครับผม
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม ฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะเดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญค่ะ
อันดับแรกก็ขอขอบคุณพี่เอนะคะ แล้วก็ขอบคุณครอบครัวมากๆเลยที่ไว้วางใจให้ทางเราได้ดูแลนะคะ คือเคสพี่เอเนี่ยคือไวมากพี่เอ walk in เข้ามาเนาะตอนแรกก็มาดูรถ แล้วก็มา test drive อะไรเงี้ยค่ะพี่เอทำเอกสารแป๊บเดียวเรียบร้อยรับรถภายใน หก วัน หก วันนี่คือแบบรวมติดฟิล์มติดอุปกรณ์ตกแต่งเรียบร้อยเลยค่ะ อันนี้ไวมาก ก็ขอให้รถคันนี้นะคะขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะขับขี่ปลอดภัยตลอดการเดินทางค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่เอด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ